สวัสดีค่ะ คุณอยากก้าวกระโดดเรื่องเงินเดือนปะมีสิ่งหนึ่งที่คุณทำได้เลย แต่คนส่วนใหญ่จะไม่รู้เรื่องนี้นะ นั่นคือสร้างแบรนด์ของคุณเอง เขาเรียกว่า personal brand หรือว่าแบรนด์ตัวตนของคุณนี่แหละ คุณต้องสร้างมันขึ้นมา ครูพูดแบบนี้คุณอาจจะบอกหุ้ยไกลตัวครูจริงๆ พวกแบรนด์เนี่ยมันเป็นพวกเจ้าของบริษัททั้งหลายหรือเปล่า หรือเป็นพวกคนที่ทำสินค้าออกมาแล้วมาทำแบรนด์ขายงี้หรือเปล่า มันไม่ใช่แค่อย่างนั้นอย่างเดียวนะ ตัวคุณก็เป็นแบรนด์ได้นะ ยิ่งคุณทำตัวคุณให้โดดเด่นเป็นแบรนด์ได้นะ คุณจะอัพเงินเดือนได้มาก อย่างคุณทำหน้าที่จัดซื้ออยู่เนี่ย คุณอยากจะโดดเด่นในหน้าที่จัดซื้อ อย่างนั้นคุณก็เรียนรู้สิ เอาให้เยอะ เอาให้แม่น เฮ้ยจัดซื้อเขาต้องรู้อะไรวะ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ คุณเอาให้รู้ เอาให้ลึก นั่นแหละมันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณโตขึ้น ถ้าคุณเก่งมากพอ เจ้านายหรือหัวหน้าคุณเขาไม่อยากให้คุณออกไปจากที่นั่นอยู่แล้ว เผลอๆคุณไปลาออกนี่เขาเพิ่มเงินเดือนให้คุณอีกต่างหาก แต่ถ้าคุณทำให้ตัวเองโดดเด่นเก่ง มีแบรนด์ติดตัวว่าฉันเป็นจัดซื้อที่เก่งนะเว้ย คุณไปที่ไหนก็มีแต่คนอ้าแขนรับ แล้วทำแบรนด์มันดียังไง มันดีแน่นอนอยู่แล้ว ครูเปรียบง่ายๆนะ อย่างเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้าที่ไม่มีแบรนด์กับเสื้อผ้าที่มีแบรนด์ คุณว่าอันไหนมันแพงกว่ากัน แน่นอนมีแบรนด์อยู่แล้วมันต้องแพงกว่า ไอ้เสื้อผ้าที่ไม่มีแบรนด์ต่อให้ทำคุณภาพมาเท่าแบรนด์ จะมาขายราคาเท่าแบรนด์ มันไม่มีใครซื้ออยู่แล้ว หรือซื้อมันก็น้อยมาก มันสู้แบรนด์ไม่ได้ ดังนั้นตัวบุคคลก็ทำได้เหมือนสินค้าเหมือนกัน คนก็เหมือนหนึ่งสินค้าเหมือนกันนะ เพราะคุณขายแรงใช่ไหม พวกเจ้าของบริษัทหรือนายทุนหรือคนจ้างทั้งหลาย เขาก็มองคุณเป็นหนึ่งสินค้าเหมือนกัน ถ้าคุณทำแบรนด์ให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมา เฮ้ย มีแต่คนอยากได้ คุณลองมองทั่วๆไปดิ คนอื่นก็ทำจัดซื้อ คนนี้จัดซื้อ คนนี้จัดซื้อ แต่คุณโดดเด่นกว่าใคร เฮ้ย ฉันเป็นจัดซื้อในงานก่อสร้างนะโหฉันรู้ทุกอย่างซัพพลายเออร์อยู่ตรงไหนหาตรงไหนต่อรองไงฉันรู้หมด ดังนั้นขอให้คุณเจาะทำแบรนด์ตัวเองให้แข็ง สมมติคุณทำจัดซื้ออยู่ตอนนี้มันมีจัดซื้อหลายธุรกิจใช่ไหมจัดซื้ออสังหาจัดซื้อของทั่วไปเยอะแยะมากมาย คุณจะเจาะไปสักอันนึงก็ได้ หรือว่าคุณจะเอากว้างๆก็ได้ เพราะจัดซื้อ scope มันเหมือนกัน แค่ตัว product ที่มันซื้อไม่เหมือนกันแค่นั้น ดังนั้นถ้าคุณรู้ลึกในงานจัดซื้อ รู้ทุกอย่างที่จัดซื้อทำทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศทำให้ตัวเองเก่งทำให้ตัวเองเด่น คุณก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่น แล้วทุกวันนี้ทำให้ตัวเองเก่งตัวเองเด่น มันก็ไม่ยากเลยนะ คุณโพสต์ไปสิ YouTube Facebook อะไรพวกนี้ทำไปเหมือนอย่างที่ครูทำเนี่ยคุณทำได้ ถ้าคุณไปสมัครงานที่ใหม่ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เวลาเขาดูประวัติคนเขาก็ search ตามอินเทอร์เน็ตแหละ ยิ่งเขาเห็นคุณทำเพจเขาเห็นคุณมีตัวตนแบบนี้ พูดแบบนี้แนะนำแบบนี้ โอ้โห คุณยิ่งเกิดเลย ดังนั้นครูสนับสนุนให้คุณทำแบรนด์ตัวเองให้โดดเด่น เพราะคุณจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่น อันนี้ครูบอกเลยน้อยคนที่จะรู้ข้อมูลแบบนี้ ดังนั้นครูเอาอันนี้มาแชร์คุณขอให้คุณเอาไปต่อยอด เพราะสิ่งนี้ครูทำมาตลอด แล้วมันก็ได้ผลตลอด ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆเนาะ ครูก็อยากให้คุณเก่งขึ้นพัฒนาขึ้น แล้วก็ช่วงนี้ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย เพราะสิ่งนี้ก็สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเราเลย สุขภาพแข็งแรงก็มีกำลังที่จะไปทำสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราชอบ โอเค ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ